สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดยร้อยตำรวจตรีฉันทะ ทาแก้ว ยศสิบตำรวจโทในสมัยนั้น อดีตนายตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เรื่องผมรอดตายเพราะพระองค์
ผมสิบตำรวจโทฉันทะทาแก้ว ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ ในขณะที่เกิดเหตุในวันนั้น ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพระองค์ท่านเสด็จมา ผมคิดว่าผมไม่ตายแล้ว เพราะผมได้นึกเสมอว่าในขณะที่ท่านยังไม่มายังไม่เห็นพระองค์ท่านนั้น ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าจะไม่รอด เพราะได้ปรึกษากับเพื่อนแล้วบอกว่ายังไงยังไงเราก็คงจะไม่รอด เพราะอาหารก็หมดกระสุนก็หมด ส่งสัมภาระหรือส่งสปส่งอาหารการกินก็ไม่ได้ ก็คิดว่าจะไม่รอดอยู่แล้ว พอดีเวลาประมาณสักสิบห้านาฬิกาโดยประมาณ ก็เห็นว่าเครื่องบินมา ข้าพเจ้าในเมื่อเห็นพระองค์ท่านเสด็จลงจากเครื่องบิน หรือเฮลิคอปเตอร์นี่ก็มีความปลื้มปิติมีความภูมิใจเป็นอย่างมาก ก็คิดว่าชีวิตของเราคงไม่ตายแล้ว อันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากที่สุดคือในวันในคืนวันที่ห้านั้นข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นยามผลัดที่สองแล้วก็ได้รายงานตัวต่อพระองค์ท่านในขณะที่พระองค์ท่านเข้ามาตรวจเวรหน้าที่เวรยาม ข้าพเจ้าก็ได้รายงานตัวต่อพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าก็ตะกุกตะกักในการพูดราชาศัพท์ ข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยบอกว่าไม่ต้องเอาชายชาติทหาร ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่ากับผมสิบตำรวจโทฉันทะทาแก้วตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปฏิบัติหน้าที่เป็นยามผลัดที่สองตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับผม ท่านก็พยักหน้าแล้วก็เดินไปตรวจแนวต่อไปครับผม